เห็ดแดงจ้ะ สีตะมุตะมิ สีงามเลยค่ะ เอ้ย สียางงามเนาะเบาเนาะ
ครับ
เบิ่งค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
พบพอกับสามเบาตาลคือเก่าละค่ะมื้อนี้ กับพาพี่พาน้องมาลอโคกหาเห็ดเนาะเบาเนาะ
ครับ
ก็ ว่าไปลุ้นน้ำกันว่าสิได้เห็ดหยังแน่เนาะเบามื้อนี้แต่ก็มาพอแล้วค่ะ มาพออยู่นี่สามดอกค่ะ เลี้ยงกันเลยเนาะเลี้ยงกันยาวเลยค่ะพี่น้อง
ห่างๆกันนะครับ
แม่นเห็ดผึ่งซาทองจ้ะ ดอกนี้งามนะบ่าวเนาะ ดอกนึงค่ะ นี่มาเบิ่งดอกนี่ ดอกยางไง โอ้ย
ได้บ่ล่ะ
บ่าว คือโรยแถวพุ่นน่ะโอ
โอ้้
ยแต่เสียดายเนาะเอาไว้เป็นเสื้อเพิ่นค่ะ ไปเพิ่นเบิ่งดอกนี่ ดอกนี้ก็จะสีได้อีกผู้ผู้เบา คือกันแท้ โอ้ยโรยล่ะ งามแต่ว่าเพิ่นก็โรยแล้ว เนี่ย
เข้าเบิดบ่
อืมเปื่อยเลย เปื่อยไปเบิด ดำปื้อๆอยู่ เห็ดแดงจ้ะ อ่าพี่น้อง พอเป็นหมูเลยเนาะบ่าวคุณน่ะ ถ้าเสียวได้บ่โอ้ยเปื่อยล่ะ เนี่ยเปื่อยเบิดอะบ่าว
ถูกฝนเมื่อคืนนี่บ่
ฝนเมื่อคืนนี่มันไงโอ้ยแต่เสียดายแท้ เห็ดสีชมพูค่ะ
เต็มแล้วครับนี่
นี่บ่าวมาเก็บเอาดอกนี่กันดอกจุ่มๆนี่นะสิได้อยู่ อืม
แข็งบ่
แข็งอยู่ นี่ดอกนี่งามอยู่ค่ะ
นี่ก็เฒ่าเบิดเนาะ ได้บ่นี่
นี่ ดอกน้อยๆนี่ได้ปะนี่ไง นี่ไปนี่โอ้ได้อยู่บ่าวแข็งดีอยู่ ดอกนี่ก็สิบ่ได้แล้วนี่เปื่อยละโอ้แต่เสียดาย
คุณอีกคุณอีก
ออก พี่ออกเป็นเดินเป็นเดินเลยได้ค่ะ นี่ ดอกนี่ก็สิบ่ได้อีกแล้วบ่าวนี่เพราะว่า เปื่อย เปื่อยเบิดตรงนี้ นี่สองดอกนี่สิได้บ่ ได้อยู่แต่ว่าขาเพิ่นขาเพิ่นออกบวมเด้อนี่กินได้แซ่บค่ะ ครับล่างดอก อุ้ย
แข็งอยู่แม่นบ่
แข็งอยู่จ้ะ
ทั้งคนอีกคุณ
ปาดออกเดินแบบนี้ นี่พี่ข้างใต้พี่มาเบา เสี่ยวได้อะเพิ่นได้บ่ฮึ
ที่บอกว่า
กันเด้อ
เอาแต่ดอกเอาได้เนาะ
ดอกอะไรอะ ดอกนี้งามอยู่ แล้วเบิ่งดอกข้างในกันได้บ่ โอ้ย เปื่อยพวกนี้หนังดำบ่ล่ะ อันนี้ก็สิบ่คักเพราะเป็นหยังเบาๆ ถ้าเปื่อย <laughs> มาบ่พอเพิ่นดอกนี้สิได้อยู่เนาะบ่าวเนาะ
เปื่อยนะครับ
โอ้ งามอยู่ค่ะ เปื่อยไปเบิด
นี่อันนี้ที่ได้บ่นี่
ดอกน้อยๆอยู่บ่ โอ้ได้อยู่จ้ะ อยู่ไกลกันไหมเนาะบ่าวเนาะ เห็นหน้าแหลกก็ไม่แดงไงค่ะพี่น้อง อ๋อ สีตะมุตะมิ สีงามเลยค่ะ เฮ้ย สียางงามเนาะบ่าวเนาะ
ครับ
เบิ่งขาเพิ่นเนี่ย ขายางไงค่ะ
อันเทาครับเทานะครับ
โอ้ เฒ่าแล้วเดี๋ยวเอาไว้เป็นเสื้อเพิ่นค่ะเอาไว้ยังเสียเนาะบ่าวเนาะ
ครับ
ตีเพิ่นกัน
นี่อีกดอกนึง
อ่าสีนี่นะ งามค่ะแท้ อืม ขนาดเสียง เสียงตัดขา เอามันคืออ่อนแท้เบา
อยากเทาเนาะครับดอกนี้
ลองจุ่มจ้ะ
อันนี้สวยครับ
โอ้ยเบาดีนะ
สองแล้วนั่น
เบา ไหนล่ะโอ้ยไม่เห็น
นี่ดิ
<laughs> อืม นี่อีกได้เบามึงเลือกสิเปิดให้เบิ่ง
โอ้กำลังขึ้นเนาะ
นี่ค่ะ
งามเนาะดอกนี้
งามค่ะ นี่ดอกยางงามเลยค่ะ เห็ดสีชมพูนะบ่าวเนาะ
ครับ แดงใหญ่นะครับ มีอีกดอกนึงนะครับ โอ้ ไหนอยู่ เห็ดแดงใหญ่นะครับ อืมจุ่ม งามๆเลยจุ่มนี่ เห็ดแดงใหญ่ครับ เห็ดแดงใหญ่นะครับ อีกสองจุ่ม มีแต่จุ่มงามๆเลย นะ เห็ดแดงใหญ่ครับ อีกบานหนึ่งครับ
ปาดเบา
อืม
ยางงามค่ะมือนี้เห็ดแดงไง
คัดสรรล้วนๆ
คัดสรรค่ะมือนี้ <laughs>
เออเดี๋ยวนี้ให้งาม
เนี่ยเฮ้ย พวน ปาดเนี่ย มาเบาหนาบ่แตกความค่ะมือนี้
ครับ เห็ดแดงใหญ่ เปลี่ยนมีดบ้างนะครับมีดดวงเมื่อกี้มันบ่เข้าครับ ดวงนี้ใครเนี่ย
บาวตาลมาเบิ่งบาวตาล สูงยางงาม ปวด อืม อยู่ไก่เห็ดสีชมพู
นี่กี่ดอก
มีอยู่หลายดอกอยู่บ่ นี่ดอกนึง สีชมพูดูสิ มันมันนี้ อันนี้ไก่กันนะ เอาดอกนี้กันบ่ อุ้ยขาเพิ่นพุ่น ขาก้นโกนนี่กินได้เด้อค่ะ
มันจะมีสองแบบ
แม่น
เห็ดอัน
มีสองแบบแบบแบบขาบ่โกนกับขาโกนเนาะค่ะขา
ขาตัน
นี่ขาโกนๆจังซี่
รสชาติมันยังไงขาตัน
ขาตันมันสิออก หึ่นๆบ่แซ่บ เป็นหึ่นๆ
แต่ขามันโกนสิกินได้
แกงแซ่บอยู่ค่ะขาโกน
ก็สิคือจั่งเห็ดละโงกกับเห็ดละงากอะเนาะ
โอ้ย แม่นจ้ะ
ขาตันกับขาโกน
เราบ่ได้แล้ว พุดไปเอาเห็ดแดงกันพอ เพิ่งเพิ่งไป ย่างไป มีแต่ดอกงามๆเนาะมื้อนี้เนาะบ่าว
ครับ
งามๆเลยค่ะ ออกห่างกันเด้อค่ะ งามงามเลยบ่าว
อืม ดีมันไหม
อืม นั่นไง ปาดสวบสวบเลยค่ะ ปาดขาเพิ่น โอ้ยมีนึงบ่าว ทีนี้กัน เนี่ย
เกิดยายไปแล้วครับ
เกิดจังไดบ่เนาะบ่าวเนาะบ่เกิดแบบเป็นหมู่เนาะเกิดแบบใหญ่ค่ะ
ครับ
อืม ปวด หาขึ้นมาน้ำพร้อม โอ้ยเนี่ย หลุดมือค่ะพี่น้องขออภัยเด้อค่ะ นี่นะ หลีอยู่ค่ะ
ยังเห็นมันอยู่เนาะ
ยังเห็นอยู่ค่ะตาดีดีค่ะ พี่น้อง เห็ดอีหยังบอกสามในเด้อค่ะเห็นแต่ต่างประเทศเพิ่นเก็บเนาะ แต่หูจากซื้อเห็ดสามก็บ่กล้ากินหรอกค่ะ บ่เคยกินจักเที่ยออกเป็นหมู่เลยค่ะพี่ นี่แต่ดอกงามๆพี่ดอกอ่อนๆมันเห็นไหมบ่าวพี่เต็มเลย
ผู้ใดเคยกินนะครับคอมเมนต์ไว้เลย
ผู้ใดเคยกินคอมเมนต์บอกสามในเด้อค่ะเป็นจังไดเนาะรสชาติจังได พี่ออกเป็นเดินเลยเลยค่ะเป็นหมู่เลย ดอกอ่อนๆเพิ่น ว่าเฮ็ดจังไดกินแน่เนาะบ่าวเนาะ
ครับ
พุ่นญี่ปุ่นก็แม่นได้บ่าวพูดเห็นบ่ เห็นไหมเห็นไหม ขึ้นจังซี่เลยค่ะ
อยากลองเอาไปกินมั้งอยู่คันมีคู่เคยกิน
มันเป็นจังไดออกงามงามเนาะบ่าวเนาะ
ครับมันหลายคักเด้เห็ดอันนี้
ดอยนี่เฮ็ดนี่ออกหลายหลายค่ะพี่น้อง
ออกน้ำปลาสนนี่เนาะหลาย
แต่สาวอามบ่เคยเก็บไปกินด้วยเพียค่ะบ่ฮู้จักเห็ดเนาะ
น้ำต้นสนอย่างนี้ น้ำหอมใหม่
ต้นสนหลายค่ะพี่น้อง เห็ดแดง เห็ดผึ่งจ้ะ ดอกงามๆอยู่ ดอกใหญ่ค่ะเข้าบ้านเนาะ
อ
เนี่ยื
ม
สี่ดอกเรียงกันใส่ลาย เก็บค่ะ
บ่มีจูมบ่บานบ่เลยบ่
บานมันได้จุ่มเดียว โอ้ยมันไง เบิด
เลี้ยงกันงามคัก
อยู่เป็นจุ่มกันเนาะ ดอกบานแต่ก็แซ่บเด้อค่ะบ่แพ้ดอกจูมเด้อจ้ะ ดอกจูมนี่เขาเบิ่งเป็นแบบสวยงามเนาะบ่าวเนาะ แต่ว่ารสชาติก็บ่ต่างกันค่ะ
ครับ
ปุ่นนะ แดงจึงครึ่ง มาพอบัดสีออกเมียเนาะบ่าวเนาะ
ครับ
ไม่สีสีนึงเนาะ จุ่มงามเลย เฮ้ย ไม่สี
จูม ท้องบาน
สวรรค์เนาะบ่าวเนาะเสียงจึงคึง
ครับ
ไปมาที่นี่ลงเมื่อเนาะบ่าวเนาะ ปิดคลิปแล้วค่ะ
ส่วนเตือตาล่ะครับบ่มีแนวใส่ดอก
หล่นตาแล้ว ไปนี่แหละค่ะผลงานของเขา เห็ดแดงใหญ่ล้วนๆเนาะบ่าว
ครับ
มีแต่เห็ดแดงใหญ่ค่ะเห็ดมันปลูกอะได้บ่ค่อยหลายค่ะเห็ดดินก็บ่ค่อยมีค่ะพี่น้อง ส่วนมากก็เป็นเห็ดแดงใหญ่นี่เนาะ
ครับ
ไปเฮาสิลงเมื่อละค่ะ คลิปนี้สามก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสามบ้านนาในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปดีๆต่อไปค่ะพี่น้อง มื้ออื่นเฮาก็ไปลุ้นน้ำกันเนาะว่าเนาะว่าสิไปดอยใดเนาะค่ะ
ครับ
ไปคลิปนี้สามก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนค่ะพอกันคลิปใหม่จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ